และจังหวะการเคาะเมื่อกี้นี่แบบช่วงทำนองนะปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กปลองแมลงมับมาลองมองแปงน้องแงงงองแงงในชีวิตจะไม่ช้า
ออกไปเขา ในชีวิตเธอ
เฮ้ย
โอ้ย
มีการเช็คจากทางบนเขาด้วยครับThaNoTฮะ
แล้ว ThaNoT เช็คไปทางด้านเขาเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ไหมครับเขาอากีระครับ
ดูโตเกียวดิฟมาล่ะว่าไง
เต็ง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 ว่าเซอาโจโนวาจิกบัติบอในบัทาบิวาเอาไปบอล
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เดี๋ยว
เว
ไม่มีพัก
คนละเพลง
กุดบอดิโก
เลยเหรอ
คนละเพลงเดี๋ยวคนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
จบฮะ แล้วมึงก็ไม่เบรกกูมึงให้เรากูร้องจบเลยเหรอ
อยากดูผมไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจชื่อThaNoTใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม UC PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับทางร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ID Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ID กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ UC ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค RP คุ้มๆด้วยนะไปดูกันเลย
เบื่อหมอนอยากนอนตักอะครับ
เบื่อหน้าพี่เอ็มอยากถอนฟันปลอมว่ะ
จะถอนฟัน
โคตรวุ่นวาย
ตอนหน้าผู้หญิงอย่าว่า
อยากถอน
ผีจอบปากมาพูดกันไงไว้บนเครื่องอะเฮ้ย
คือไอ้ที่วุ่นวายนี่ไม่ใช่บนเครื่องนะเพราะว่าบนเครื่องไม่ได้วุ่นวายหรอกผมว่าตีเราเนี่ยแหละ
เออเนาะ
คนบ้านเฮาเอ้ยเอาล่มดึงอีกแล้ว
อ้างแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแม่งผมโดนยิงแล้วเปลี่ยน
เฮ้ยใครได้ปืนหน่อยยิงที
โอ้ยแม่งเฉียวหลังไปเลยรับคุณสี่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยเก็บจากศพพี่ที่หลัง
อ๋อได้ครับเจ้ยเฮ้ย
เอาวะไป เอาแล้วปืนลั่นดุ้ง
จิบหายแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาน็อกไปเด้
Watch out!
โอ้ยพีเอ็มเลือดบักมันอะ เอาดิ
พี่ดึงเชิงให้ตัวเองยิง
สามให้
ขอบคุณกูไม่มีสักคำแถมยังมาว่าเลิกกูอีก
ตายมีนะเนี่ย
เอาดิ
บ้านเนี้ย
Marked a location.
บ้านพี่เอ็มอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
บ้านพี่อ่ะมีตัวนึง แป๊บนึงพี่ลำมวยอยู่
ต้องมีเพลงด้วยลำมวยอะพี่
อาอีแอ อีแออีกายอีกาเอ้ย
มาใคร เจ็บ เดินหน่อย
เฮ้ยใครล้าอีกแล้ววะ
ไปได้หมดแล้ว
report แล้วนะครับเอ้าไอ้เพชรไอ้เวน นั่นไงคนแบบไหนครับเนี่ยคนปืนลั่นแล้วมึงเป็น คนดู100 กว่านะเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูเป็นคนหยาบคายนะ
เออ
ไม่อยากพูด
เขาไม่รู้หรอกว่าพี่เอ็มว่าแบบเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่เขารู้ตั้งนานแล้วเขารู้ตั้งแต่เจอกูครั้งแรกอะ
<laughs>
คนดูเพจเองอะเขาบอกอยู่ว่าดูพี่แรกๆอะก็ไม่ชอบหรอก พอดูไปสักพักหนึ่งอะ
เริ่มชอบ
เหม็นขี้หน้า
ชอบเลย
เริ่มเกลียดเลยเกลียดเลย
เลย <laughs>
คำคุยอะไรบัง
เออ
แล้วพี่
โฟกนะ
เอาดิเอาดิเอ้ย
มันขึ้นที่ไหนเนี่ย อุ้ย
เอาเรื่องอยู่นะ ไอ้บังลาดกูอีกแล้ว
ฟังยิงไม่พักเลย
โอ้ โหยิงไม่โดนตะโกนบอกกูลาโอ้โหพี่
โอ้โห โย่ฮ่า วันนี้ เป็นวันอะไรวันนี้เป็นวันชิลใช่ไหมผมมาเล่นเกมกับใครมีมหาเทพปืนลั่น
เออ อืม
คุณเอ็มแล้วก็มีไอดอลไอ้น็อตแล้วก็ไอ้บังแม่
<laughs>
โอ้โห
เออ
อันนั้นเขาเรียกว่าแรปหรือแถครับผม
เสียงพี่เอ็มไม่อย่างเอ็กโค
เอาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหคอมเมนต์มึงจะเม้นอะไรกันจังวะ
เอาเดียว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  รถมุมออกรถมุมออกเอามานี่เอามานี่ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้โหปืนลั่นไปไหนแล้วเอาไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่ไปได้ไปด้วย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 
โอ้โห คำอยู่หรือคำ
ไปไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
คอวะเนี่ย
ตัวเดียวอ่ะพี่
ตัวเดียวตัวเดียวครับเจ็บจัดจัด
เพื่อนไอ้นี่แหละเพื่อนไอ้นี่แหละ
เมื่อกี้มันบอทไม่ใช่หรอ
ขับบอดขับรถ
อะไรล่ะของเยอะขนาด
โอ้ตรงไป
ขับรถ
นั้น
คือไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้คนที่ยิงอ่ะ
ขับรถสองแถวขับรถสองแถวออกไป
ขับรถสองแถว
ไอ้คนที่ตายอ่ะ
อ๋อ
ประมาณ
อ๋อคนที่ยิงก็บอด ไปไหนวะ
เล่นไปทางนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นเลย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
เจอแล้ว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  เข้าหัว3 เมตร 4 เมตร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 โอ้ยโดนละ
โอ้
เฮ้ยบอทจริงด้วยอันนี้บอท
<laughs>
เอ้ยไอตัวขับรถนี่ขับรถสองแถวไปอะไอรถโฟล์คสวาเกนอะ
สองแถว
โฟล์คสวาเกน
โฟกสวาเกนเอาซะหรูเลยโอ้โหพี่โจ
เอ้ยจริงๆมันคือรถโฟล์คสวาเกน
อย่าให้ปืนลั่นขึ้นรถคันเดียวกันนะเอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ้าว
เก่าอีกแล้วกับคนดูเนี่ยเก่าเหลือเกิน
ทำไมเพื่อนๆชอบว่าพี่เอ็มในทางไม่ดีเหมือนลุงข้างบ้านเลย
อ้าวโห
ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้
<laughs>
เอาอีกแก
นาฬิกามันยืมเพื่อนอะไรมึง
ไม่รู้ไม่รู้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
แต่มันอยู่บ้านคนรวยหรือว่าอยู่
เอาหัวนะ2 เมตร2 เมตร
เฮ้ย ยิงแล้วเหรอวะ โอ้โหสมกโอ้โหสมกลืมตรงนี้
แกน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 
ไม่มี
เอ้ยหลังยิงหลังยิง โอ้น็อกมาแล้ว
สวยน็อกพร้อมกันมา
หลังเยงหลัง
อย่า
โอ้โหหลัง
เยง
ThaNoT
ลอยอีกแล้วไอ้เวน
ธานอสตัวเอง
ผ่านมาผ่านมา
ตัวเอง
ฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหล
ตัวเอง ตัวเอง
พีเอ็มโอ้โห
ตัวเองข้าง
ไม่
ตัวเองข้างในนู้นมีคนในนู้นมีคน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วผมต้องทำไงผมต้องทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฆ่าได้ฆ่าได้ไม่เป็นไรในแต่ว่าในนู้นมีอีกตีหนึ่ง
บางอยู่หลังรถบางอยู่หลังรถ
โหยเฮียมันยิงมันอยู่ในนี้
บ้านคนรวยมีคนนะบ้านคนรวยมีคน
เราควันหมดพอดีโอ้โหกูมาหลบในควัน
มึงอย่าเพิ่งยิงเขาให้เขาเคลียร์บ้านคนรวยก่อนสกล
น็อตบางอยู่หลังรถนะ
ทิ้งบังคอนโดน
ให้เฉย
คอนโทรลอีกแล้วกู
เอามา
ไอตัวหลังตายแล้วเหรอ
ตรงนี้ครับ
ซ้ายมือตรงซ้ายมือก้อนหินมีตัวหนึ่ง
จับแล้วบังลิศยังน็อกดาวน์อยู่ครับตรงนี้ครับ
ยิงกันเองเลยยิงกันเองเลย
สวัสดีครับ
ทำไม
ตายแล้วเหรอทุกคน ตายกันตรงไหนครับใช่บ้านเศรษฐีหรือเปล่า
บ้านคนรวยตายยังไม่รู้
อาบกเรงเมนกันมันครอย
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับ
อุ้ยโดนลาดมันลาดผมอ่ะ
มองนิ่มครำหนึ่งครอยถึงมึงกระดึงไหมโร
น็อตจะวูบแล้วน็อต
แล้วโอ้โหบังฮะเหลือเลือด
ฟัง
มันดึงไม่
แค่ประมาณ
อยู่ไหนอะ
ได้บังมันดึงไม่ได้โอ
นี่อยู่ข้างๆเนี่ย
้ Where from หัวพอมึง
แล้วทางขวาได้มา คุณเปิดลั่นครับทางขวาได้มาแล้วฮะทางด้าน
นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ในสโมกอะ
แป๊บนึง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 ผมชุบบังอยู่ทำอะไรไม่ได้
ทีทิศอี
เบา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 ช่วยน็อตเล่นก่อน น็อตซ้ายมือมีตัวไอ้น็อต
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย
เฮ้ยระเบิดไอ้น็อต
คนที่กูเจอ
โอ้โห กูสะดุดล้มเลยอย่ารู้มาอยู่ป้อม
สวย
แล้วเทรดน็อกได้ไว้ได้หนึ่งครับตรงนี้แล้วหลังมัน
กลับมาตรงนี้ครับบังฮะปล่อยตายเลยครับตรงนั้นนะฮะ
โอ้โหถูกต้องครับบัง
ทิ้งบังไว้หลังคอนโซลอีกเดียวครับ
ภาพที่สอง
โอ้ยซ้ำกูอย่างเดียวเลย
ภาพที่สองครับตรงนี้ เอาเรื่องจริงครับ แล้วThaNoT จะเล่นยังไงโอ้โหแล้วโดนเก็บออกตีไปจากหา98เอาแล้วแล้วThaNoT บอกไปพีไฟได้ตรงนี้ครับ
ลำเลียงบรองจนไกลมองขนาดมันเด้
เดี๋ยว พี่คุยใคร สกัดแล้ว
ไปสดไปซื้อยี่ไปโซบะไปไปเดบาปกแป๊กปกแป๊กปิ๊กกุ๊กกัก
นี่เป็นไงภาษาอินโด
ทุย
เขาก็ได้เป็นไง จบนานาชาติมาก็งี้ แล้วมินิคูเปอร์ครับมินิคูเปอร์ตรงนี้ ตอบประทับไทยได้ไหม
มันมาชิดแล้วอ่ะพี่
เอาแล้วไงฮะตรงนี้ครับThaNoT ของเราครับ มีโดนเคาะมาจากไกลๆด้วย
อะไรเป็นไตรเฮตราเฮ้ วิ
เราออกไปพีไฟน็อกได้หนึ่งครับตรงนี้
ถึงผมจะไม่ใช่ยาสีฟันแต่ผมก็อยากจะใกล้ชิดคุณนะครับ
อะไร
ไม่รู้
อะไร พี่
หมายนี่หมายถึงว่าณัตยา
อ๋ออ่านแชทอยู่เฮ้ยตายแล้ว
สวัสดีคุณณัตยานะครับ
ตัวตรงนี้ครับเก็บน็อกดาวน์ไปได้อีกหนึ่งครับจากThaNoT นะ
โอ้โหแล้ว
เก็บชุนเวนลงไปครับโอ้โหตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเชื่อครับตรงนี้ฮะออโด
ถูกต้องฮะ
แหมในการเล่นนี่ค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรเลยนะครับ แล้วมีการเคาะมินิไปครับในจังหวะนี้แล้วเหมือนจะหมดตี้ไปครับ
โอ้โหมี damage ติดไปแล้วเก็บหมดตี้ฮะโอ้โหครับคุณเอ็มครับเหลือเชื่อ
โอ้ เสียแต้มไปกับทางด้านของThaNoTครับบอโดครับตรงนี้
ครับผม19ออนไลน์ครับกับอีก
7 ทีมครับ
มินิของเขาค่อนข้างที่ on fire จริงๆนะครับเมื่อกี้จังหวะที่
ไม่ธรรมดาจริงๆครับแหมในจังหวะการเคาะเมื่อกี้นี่แบบช่วงทำนองนะปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กปลองแมลงมับมาลองมองแปงน้องแงงงองแงงในชีวิตจะไม่ช้า
ออกไปเขา ในชีวิตเธอทุย
เฮ้ย
โอ้ย
7 ทีมครับ 19 อะไรครับแล้ว
คน 50 ดาวคนคุณ
ครับ
ยังไงครับ DP ครับไปน็อกทางด้านของ
นกด้วยนะครับ
CXXBA แล้วเก็บออกจากสนามไปครับ แล้วThaNoTพยายามจะมูฟเข้าวงครับเหลือคนเดียวครับ
มาดูฮะ แล้วเขาจะทำยังไงครับสิ่งนี้ครับ
แต่ skill play ค่อนข้างจะดีนะสำหรับทางด้านของThaNoTนะคุณออโด
แล้วคุณปืนลั่นมีอะไรแนะนำให้น้องไหมครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับผมมีแนะนำอยู่ครับณัฐยาครับน่ารักมากครับคนเม้นมาเม้นใหม่ฮะ
เฮ้ย
ฝากบอกปืนลั่นด้วย
แนะ
อะไรวะเนี่ยกูคิดอะไรอยู่เนี่ย
นะครับอย่าพูดเยอะ เหม็น
ตรงนี้ครับมีคนจ้วงจับทางด้านของนักพากย์ครับตรงนี้ฮะ
จวบจับ
จวบจ้าบครับจิ้มจุ่มเฮียอะไรวะเนี่ย
จับจ้วง ครับ
สักอย่างนี้ มาดูทางด้านของทีมThaNoTกันบ้างครับโอ้โหแล้วไง CKTH ครับโอ้โหทอตตี้ครับ
ธนอต แล้วเก็บ
ไปน็อกที่ด้านของมาร์ตี้แล้วก็ไปเก็บซิฟริเบกกี้ออกจากสนามไปครับ
MYTH
ค่อนข้างที่จะเล่นละเอียดนะครับมีการเช็คจากทางด้านบนเขาด้วยครับThaNoTฮะ
แล้วธนอต เช็คไปทางด้านเขาเขาเรียกเขาคิดจะกูดไหมตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ไหมครับเขาอากิระครับญี่ปุ่น
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ดูโตเกียวดิฟมาล่ะว่าไง
เต็ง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 ว่าเซอาโจโนวาจิกบัติบอในบัทาบิบาเอาไป
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้นี่
เดี๋ยว
เวก็จะบอ
คุณพักเลยเหรอ
คนละเพลงคนละเพลงเดี๋ยวคนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
ดิโก จบนะ แล้วมึงก็ไม่เบรกกูมึงให้เรากูร้องจบเลยเหรอ ไอปีกิติโนกิโยมาเจ็บปะโจ
เอาละครับจังหวะนี้ ThaNoTได้ขึ้นเขาไปแล้วครับ
เฮ้ยแล้วมีเสียง
โอ้โหเตะมาตรงนี้ครับแล้วสไลด์ลงมายิงตรงนี้แล้วดรอปช็อตลุกขึ้นมาสวนด้วยเดดดอทครับจังหวะนี้แล้วดรอปช็อตคืน
เรียบร้อยครับ ThaNoT จังหวะ
เฮ้ยทำไม
แล้ว
นี้
ไม่ตาย
น็อกไปครับโอ้โหส้มปากครับโดนThaNoTโดนแล้วเหมือนจะโดนเก็บออกจากสนามไปครับ
เกือบไปแล้ว เรียบร้อยครับผมส้มปาก 40เรียบร้อยครับผมเขาเล่นสแนปแบบ
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห
บัง มึงไปคลายลิ้นทิ้งแล้วค่อยมาพากไป
skill play ของเขาเมื่อกี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โอ้โหกดสวนไปแบบนี้สวนหัวแล้วโยนเนตลงมาครับจังหวะนี้
เรียบร้อยครับระเบิดลงมาแล้วเรียบร้อยไหมยังไง
มึงพากไปเลยบังอ่ะกูไม่เล่นกูไม่พูดแล้วมึงเลยอ่ะ
ตุ้ม เอาพี่วางต่อพี่วางต่อเอา
โอ้ แย่งกูตลอดเลยว่ะ
โอ้ยเนาะ เกินไปฮะตรงนี้ครับThaNoTฮะ reflex เกินไปฮะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ก็ drop shot ลงไปแล้วแต่ว่าThaNoTนี่ reflex กลับไปเก็บที่หัวเขาได้
และจังหวะสไลด์ลงมานี่คือแบบปาฏิหาริย์มากเลยช็อตนั้นนะ
โอ้โห ถูกต้องฮะ
นี่ต้องบันทึกลง Guinness Book เลยนะครับเนี่ย
กินเน็ตสบุ๊กเลย
แล้วลักษณะการ
อะไรนะ
เหรอครับเนี่ย
ยิงแบบ
เดี๋ยวอินเดสบุ๊กจากไหนครับคุณ
นะ เอา Guinness Book คุณไม่รู้จักเลยครับมันเป็นเสียงผมมันจะค่อนข้างจะออกไปทางอังกฤษนิดนึงนะครับเพราะว่า
เอ็มครับ อ๋อโอเคครับผมขอโทษครับที่ขัดครับผม
พี่วูยังยอมเจอทีมภาคชุดนี้
โอ้โห
<laughs> มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
ล่าสุดพี่วูกับพี่เฟรมติดต่อมานะครับไม่ใช่ว่าไม่ติดต่อมา
น็อต เขายังอยู่นะเขา
ติดต่อให้ไปภาคเหรอครับ
ไอ้ไปทำความสะอาดไม่ใช่ว่าแม่บ้านเขาขาด
ติด
ลาป่วย
เฮ้ย ดารายังอยู่เลยอะครับไอศครีมฮัลโหลเขาอยู่ให้กำลังใจพี่ว่ะน็อตเฮ้ยเขาชอบพี่แน่เลยว่ะ
เอาฮะ เอา
<laughs> พี่คิดไปเองโอ้
เขาชอบพี่แน่เลยว่ะ
พี่คิดไปเองโอ้
เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยเขินว่ากัดเคสโทรศัพท์จะขาดอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> กัดลิ้นตัวเองไปเลย
ยังอยู่ด้วย
โอ้ยแต่ลืมไปฟันไม่มี
ไอ้เลยกัดไม่ขาดเฮ้ยไอ้เวน
<laughs> กลับเข้ามาที่เกม PUBG ที่เราต้องพากต่อนะครับ
ตรงนี้ครับ7 ทีม 10อะไรครับ
เหมือนเดิมเลยเหรอครับ
เจ็ด เจ็ดทีมแม่งเล่นตั้งนาน
<laughs> 7 ทีมนี่ยังเหมือนเดิมเหรอครับ
ตรงนี้ครับโอ้โหแล้ว blue zone phase ที่198บีบมาแล้วประมาณ 50% ของพื้นที่ครับโอ้โหแล้วกินทางด้านของมอนเตด้วยครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้ว
<laughs> ถามก่อน
โอ้โหเฟสนี้
อัปเดตแล้วครับตรงนี้โอ้โหแล้วบีบไปทางด้านของมอนเตครับแล้ว BBL Laser กับเลโต้ครับโดนโซนการเล่นบีบหายไปครับแล้ว AQ ครับชัฟฟี่ครับโอ้โหตามไปติดๆครับ7
เล่นไม่ได้
ทีมครับ8อะไรครับตรงนี้ฮะ
เจ็ดทีม
เจทีมอีกแล้วเหรอครับ
แล้วนี่ใครครับโอ้โหนี่ใครโดนไปอีกแล้วครับเอาอีกแล้วกูคนเดียวอีกแล้วแล้วตอนนี้อาเคย่าครับโดนตัวการเล่นบีบไปอีกแนวครับ
คุณเอ็มครับผม
โอ้โหวงขมิบหนีบแรงจริงๆครับตรงนี้ฮะแล้วนี่ใครครับใต้โซนไปครับ7 ทีมครับ6อะไรครับตรงนี้ฮะ
อ้าวผมถามหน่อยครับคุณเอ็ม7ทีมนี่จะไม่ลดเลยหรือไง แต่7ทีมอย่างเดียวเลยหรือไง
คนบันบาครับตรงนี้ครับ
อ๋อคนมันบัก
ไม่เข้าใจครับ แล้วพยายามจะเข้ามาเล่นตรงพื้นที่ของห้องน้ำทางด้านของมอนเตโน
อุ้ย
เอาแล้วโดนบูโซนบีบออกไปโอ้โหครับโดนบูโซนเก็บออกเกมไปหลายคนเหมือนกันนะ
วีสปิกิโต้ครับ ครับอ่ะ นี่โด มึงจะมามึงก็มาเนาะมึงจะพูดมึงก็พูดเนาะ
ครับ ถูกต้องฮะคุณเวลา
เมื่อกี้กูเรียกตั้งนานเนาะแล้วเหมือนจะเห็นหัวด้วยครับทางด้านของThaNoTเหมือนจะเห็นแล้วครับตรงนี้ฮะ
เอาแล้วครับเจอตัวแล้วครับตรงนี้ต้องฟังเสียงนิดนึงครับต้องใช้สมาธินิดนึงครับตรงนี้ครับคุณนั่นนะ
โอ้วิ่งชิดเข้ามาแล้วด้วยครับ
เนี่ยโอ้ยน็อตเน็ต
โอ้โหแล้วยังไงครับยัดแกรเนตลูกนี้มาครับง้างอีกหนึ่งลูกครับยังไงครับตรงนี้ครับแล้วตัวสวนเข้ามาครับแล้วน็อกดาวน์ไปครับตรงนี้ครับกรุณาให้พื้นที่ของผู้เล่นด้วยครับพยายามอย่าใช้เสียงครับ
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งว่าเอา ครับ
ไม่มีเน็ต
มึงก็พูดอยู่คนเดียวเลย มันรอบด้านฮะ
แล้วตรงนี้ศัตรูรอบทิศทางโดนลูกไฟมาแล้วโดนสวนกลับมาครับทอนนี่เคคุกกี้ครับเรียบร้อยโดนThaNoTน็อกไปครับแล้วแกรนเน่ของ
มันเล็ง จังหวะนี้เรียบร้อย
เอาดิเอา
ฟูจิครับเป็นน็อกนี่ของซอฟตี้
ดิ ก็มาดิครับ
เหมือนกันครับ
มาดิครับ
พยายามปู smoke เพื่อที่จะวิ่งเข้าทางด้านของหน้าวงครับตรงนี้ThaNoTพยายามจะ ปู smoke แล้วครับแล้วเหมือนตัวไกลจะค้ำอยู่ครับเปิดมาแบบนี้ครับเพราะ1
ยังมี
เมตร2 เมตร3 เมตรก็ยังไม่พอ4 เมตรมันยังนั่งหัวเราะอยู่เลยครับตรงนี้ฮะ
โอ้ โห
<laughs> นั่งหัวเราะแล้วนะ
เกินไป
เหลือจะเชื่อครับเทศกลับมาดึงยาครับแล้วย้อนแกนเนตลูกนี้มาครับโอ้โหเผาเป็นเท่าทุลี
ไม่ครับทำอะไรไม่ได้เอ้ย
แล้ววิ่งออกต้องวิ่งแล้วครับตอนนี้แล้วเอ้ย
เฮียเดช
นี่มันสิทธิ์หลวงปู่เข็ม โอ้โหเหลือเชื่อฮะลุกนั่งลุกนั่ง
เยอะเกิน
เนตเนตไม่อยู่ในห้องเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ThaNoT ได้จบไปอันดับที่3ครับคุณเอมคุณว่างไงครับ
จบอันดับ7ไปครับตรงนี้ครับThaNoTฮะ
<laughs> 7อีกแล้วเหรอ7ทีม7โอ้โห7อย่างเดียวเลย
ชอบ7ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมชอบ7ผมจะได้ยับด้วยฮะ
7 คิว
<laughs> 7 ยับซะด้วยนะครับคุณเอมโอ้โห
ยับ โอ้ยเหี้ย
<laughs>